ท้องวีโก้2 ล้านแยกเพชรไว้
ท้องวีโก้2 ล้านแยกเพศนะครับเด้ออันนี้โตใหญ่นะครับ
ตัวนี้ ท้อง68
KF68 เอาอันนี้ขายบ่ครับขายมีคนอยากได้
ขายครับ
เอาท้อง KF68 ท้องสิออกเดือนหน้าว่าซั่น สูง150บวกเด้อครับตัวนี้งวดเท่าใหญ่ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับมื้อนี้กะสิพาพี่พาน้องนี่มาเอางัวอยู่กลางทงนานะครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นงัวลูกคอกเลยนะครับพี่น้องอันนี้เพิ่นเลี้ยงไว้กะโดนๆจังกะสิเปิดแบ่งให้พี่ให้น้องเทื่อนึงนะครับเนาะ ซึ่งพิกัดกะอยู่ที่บ้านกุดแคน ตำบลหนองโน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับเอามื้อนี้ผู้ใดอยากจะได้งัวลูกคอกนะครับพี่น้องกะสิพามาเบิ่งกันเนาะว่า เพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่แต่ละตัวนะครับมีทั้งงัวท้องงัวสาวแล้วก็งัวแม่ลูกนะครับเด้อเอาก่อนอื่นก็ไปพูดคุยทักทายกับทั้งเจ้าของงัวกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
แนะนำตัวนะครับ
ชื่อแบนครับ
ชื่อแบรนด์นะครับเนาะ
ครับผม
นี่นะครับเดี๋ยวจะพาเริ่มจากตัวแรกเลยครับตัวแรกนี่เป็นงัวเท้าโบดนะครับพี่น้องครับ
ตัวแรก ครับ งัว เฮาโบทท้อง KF68 ครับ
ท้อง KF68 นะครับพี่น้องอันนี้มีใบมีหลอดให้บ่ครับ
ครับ มีอยู่ครับ
มีอยู่ด้วยครับพี่น้องครับท้องนี่ก็คือตรวจท้องให้แล้วแม่นบ่ครับตัวนี้
ครับรับประกันท้องครับ
รับประกันท้องให้ตัวนี้เป็นท้องที่ไหนครับ
ท้องที่สองครับ
เป็นวัวท้องที่2นะครับพี่น้องครับสูงนี่ก็น่าจะประมาณ145ได้เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้เอาได้น้องแบนเปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
53ครับ
53,000ท้อง KF68 นะครับเด้อ
ครับ
ท้องที่ไหนครับตัวนี้
ท้องที่สองครับ
ท้องที่2นะครับเนาะ
ครับ
อันนี้มีใบมีหลอดให้อยู่เด้อครับตัวนี้ เอางัวไอ้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับตัวนี้
ไม่มีครับ
ไม่มีเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
ฝากเบอร์โทรศัพท์หรือช่องทางการติดต่อนะครับ
เบอร์โทรศัพท์ 0942629564
ครับ
เฟซบุ๊ก แบนธนานัทครับ
ครับผม นี่นะครับเด้อจิ้มดำบดดีเด้อพี่น้องเด้อเอาสิพาเบิ่งทางนี้นมเลี้ยวไปกะบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับนี่ผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อเอา50,000กว่า53,000ครับพี่น้อง ต่อรองเอาเลยนะครับเนาะ นี่นะครับไม่มีตำหนินะครับ เบิ่งพี่น้องเห็นชัดบ่ เดี๋ยวสิพาเบิ่งไกลๆนะครับเด้อ อันนี้เสียกผูกยาวด้วยพี่น้องครับมันก็เลยยางจักหน่อย เดินดามเดินดูนะครับพี่น้องครับ เนี่ยเบิ่งถ่ายยางไปน้ำครับบ่มีขาโทขาถอนดอก หัวโตใหญ่อยู่เด้อครับเด้อ
ตัวใหญ่เล็ก
แม่น ตัวใหญ่ๆลึกๆนี่แหละ นี่ด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะ นี่อยากจะได้ก็มาเอาเลยครับตัวนี้ครับ ไม่มีตำหนินะครับมาเบิ่งตัวจริงก่อนได้ตัวที่2ตัวใดครับ
ครับ
เดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวที่2ทางนี้เด้อครับพี่น้องเด้อนี่มีหลายตัวอยู่ด้วยครับยังค่อยๆไล่กันไปเบิ่งนะครับเนาะ ครับตัวที่สอง จะเปิด ตัวใดครับเป็นงัวสาวงัวท้องหรืองัวสาวนะครับเนาะ
งัวสาว นี่ครับ
ตัวแดงๆนี่มันเนาะ
ครับผม
วัวสาวเป็นงัวตัวแม่เด้อครับพี่น้องครับสูงก็สิประมาณ130ได้แล้วล่ะลูกของไอ้พ่อตัวใดครับตัวนี้
ลูก KF68 ครับ
อันนี้งัวอายุจักเดือนนะครับ
9 เดือนครับ
งัวอายุประมาณ9 เดือน KF68 นะครับเด้อ เขาเฮ็ดให้แล้วเด้อพี่น้องครับ
ครับ
เอาก็สิเอาแบบทงนาตามธรรมชาตินี่อันนี้งัวบ่ได้ผูกเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
38ครับ
38,000เด้อครับพี่น้องมาเบิ่งไกลๆได้
สีเข้ม
สีเข้มดีแล้วก็บดไอ้หัวนมกระดำนะครับพี่น้องครับนี่กินหญ้าเล็บหญ้าดีตะไนครับผม นี่เบิ่งส่วนไทยนะครับเนาะดำๆนี่แหละครับ เดี๋ยวผมติดซองเบิ่งนมให้อันนี้เป็นนมหาหัวเด้อครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้ตัวนี้ก็มาเลือกมาชมเอาครับพี่น้อง นี่เขาทำให้เรียบร้อยแล้ว สูงประมาณ130นะครับเด้อ นี่แหละครับผม นี่ เอาเตรียมตัวเนื้อหนังเบิ่งไกลๆน้ำครับ นี่แหละ อยากจะได้เมาครับพี่น้องครับเอาเบื้องด้านข้างเห็นสีชัดเลยครับ นี่ ตัวนี้ด้วยครับเด้อ มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
บ่ครับ
ไม่มีตำหนินะครับเนาะนี่ไอ้เบื้องทางไหนพี่น้อง เบื้องมุมไก่มุมไก่น้ำ ตัวต่อไปจะเปิดตัวไหนครับ
ตัวนี้
เอาตัวไอ้เป็นงัวเท่าบนนี่นะครับเด้อพี่น้องครับ
ครับ ลูกตัวนั่นแหละงัวลูกตัว
ลูกตัวแรกกันวะครับ
ครับผม
อันนี้มันเป็นลูกของพ่อได้ครับอันนี้
CY ครับ
ลูก CY นะครับซึ่งเป็นงัวของแม่แรกนะครับเป็นลูกของแม่แรกนะครับเด้อเป็นงัวเท่าตัวนั้นครับ
ครับ
ก็ออกมาเป็นงัวเท่าแล้วก็บดจัดทำเขาให้เรียบร้อยแล้วสูงกับประมาณ130บวกได้ขึ้นกันนะครับเด้อครับตัวนี้นะครับเนาะบด จักเดือนแล้วครับตัวนี้
อันนี้ ปีหนึ่งครับ
ประมาณ1 ปีนะครับพี่น้องครับนี่เนื้อหนังหนาอยู่ได้พี่น้องเอาตัวนี้น้องแบนเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
40,000ครับ
ตัวนี้เปิดไว้40,000นะครับพี่น้องเด้อเอานี่เบื้องส่วนหนาครับบดลึกป่ะครับผม นี่แบบนี้เลยนะครับเนาะ นี่แหละน้ำไตน้ำลังกระเบื้องเอายุ่ยๆนี่แหละครับผม นี่แหละแข้งขาดำๆนี่แหละครับเบื้องด้านข้างให้เบื้องท้ายยางไปน้ำครับผม นี่ จิ้มดำท้ายดำตัวนี้นมบ่มีติงนะครับพี่น้องครับ นี่ เป็นวัวสาวนะครับพี่น้องเอาผู้ใดอยากจะได้คู่กับแม่แรกก็จับใส่กันนะครับเป็นแม่กับลูกกันเนาะ นี่ นะครับเด้อตัวต่อไปครับ
ตัวนี้
เอาแม่ขาวนี่นะครับเนาะ แม่ขาวนี่ก็เป็นงัวสาวคือกันนะครับเด้อ นี่
ขาวผสมแล้วครับ
ตัวนี้ผสมแล้วติ
ครับ
ตัวนี้เป็นงัวสาวที่ผสมแล้วนะครับเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้
สมท่านได้ผ่านออกสมทีแรกครับ
โอ้เพิ่งผสมครั้งแรกอันนี้งัวจักเดือนครับนี่ตัวนี้
ครับ เมื่อ ปีกว่าๆนี่แหละครับคิด
ปีกว่าๆนะครับส่วนสูงตัวนี้ก็ น่าจะ135บวกแล้วครับพี่น้องครับหางยาวดีอยู่ เป็นวัวขาวแล้วก็ หลังจะออกแดงๆนะครับพี่น้องครับส่วนหลังแล้วก็ส่วนหัวเนาะเห็ดเขาให้แล้วตัวนี้มันเป็นลูกของพ่อตัวไหนครับ
ตัวนี้ ผมก็บ่รู้ครับ
อันนี้จำบ่ได้เด้อครับพี่น้องครับเอาว่าไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้50ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ที่ 50,000 นะครับพี่น้องเอาจะได้กับมาเอาครับตัวนี้ งัวถึงเชื่องครับผมตัวนี้เอา นี่เบื้องท้ายเดินทายยางไว้น้ำครับพี่น้องครับ 50,000 นะครับเด้อตัวนี้ผสมพอไดครับ
ผสม KF31 ครับ
KF31 มีใบผสม
แต่ว่า ท่านมีครับแต่ว่า ของท่านผสมเทียแรกท่านได้รู้ว่า จังไดเพราะว่ามันของแต่ถึง
โอ้เพิ่งผสมไม่นะครับพี่น้องครับ
เพราะว่า
ใบเห็นน้องเขาถืออยู่นะครับเด้อนี่พี่น้องครับนี่ใบผสมมีให้นะครับ จังมาเบิ่งเอานี่แหละเยี่ยมตัวนะครับพี่น้องครับ 50,000ถ้วนๆนี่นะครับเด้ออยากจะได้มาเอาตัวใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องตัวนี้ อันนี้ตัวใหญ่เติบอยู่ครับพ่วงหางกับบักใหญ่ได้ล่ะนี่ หน้าผากแดงๆเดี๋ยวสิพาเบิ่งเล็บกีบ ใกล้ๆนี่นะครับกีบก็ดีๆอยู่เด้อพี่น้องเอา นี่มีวัวไอ้ทั้ง เป็นงัวสาวนะครับพี่น้องงัวทอง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัวต่อไปกันครับ
ไม่มีหานมครับตัวนี้
ตัวนี้มีหานมบ่
ครับผม
เดี๋ยวผมส่องบ่เห็นนะพี่น้อง เอาจังไดก็ขออภัยด้วยพี่น้องมันเหลียวบ่เห็นบางที ตัวนี้มีหานมนะครับพี่น้องครับแต่ว่าผมเหลียวบ่เห็นนะ ตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทางนี้นะครับเด้อ ตัวนี้เป็นแม่แดงนะครับบ่รู้ว่าท้องไปหรือผสมไปนะครับเนาะ
ตัวนี้ท้องแล้วครับ
อันนี้เต้านมใหญ่หล่นน่าจะท้องหลายเดือนแล้วปะนี่ ไปตัวนี้ท้องประมาณจักเดือนครับ
6 เดือนนี่แหละครับ
ท้องประมาณ6 เดือนนะครับอันนี้เป็นงัวสาวท้องแรก
นมไข่หรอก
เนาะ สาวท้องแรกท้อง
ครับสาวท้องแรกครับ
อันนี้เต้านมไข่ใหญ่เลยเด้อพี่น้องสูงกะ น่าจะเกิน145แล้วครับพี่น้องครับ น่าจะ147ขึ้นแล้วนะครับเนาะ อันนี้ท้องพ่อไหนครับนี่
ท้องวีโก้2 ล้านแยกเพชรไว้
ท้องวีโก้2 ล้านแยกเพศนะครับเด้ออันนี้โตใหญ่นะครับ อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
60ครับ
เปิดไว้ที่ 60,000นะครับ เอามาเบิ่งเอาก่อนนะครับพี่น้องมันโตใหญ่อยู่เด้อครับเด้อนี่ เปิดไว้ที่ 60,000ตัวนี้นมกะซี่หัวอยู่เนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
นี่เหลียวไปซี่หัวอยู่เด้อครับเด้อเรื่องโบดดีอยู่ นี่เบิ่งการยางไปน้ำนะครับพี่น้องครับนี่ นะครับเด้อก็เอาแบบธรรมชาตินี่แหละครับพี่น้องกลางทุ่งนานี่แหละนี่ จะเดินตามให้ดูให้เห็นท่าเดินด้วยนะครับเนาะ ผู้ใดมักใส่กระทบใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับ บ่มีตำหนิแมันบ่ครับตัวนี้
บ่ครับ
ไม่มีตำหนิคุณ
มีแต่ว่ามันถือกแหละครับตำนี้
อันนี้ครับมัน
ราคามันถือกก็เลย
ราคามันถึงนะครับ60,000งัวทองตัวนี้วิโก้ตัวเนาะแยกเพศพร้อม
ครับวีโก้แยกเพศ
นี่เบิ่งยืนทั้งแท้ตัวใหญ่เลยครับพี่น้องครับมึงเสียวให้ตัวใหญ่ๆเลยมุมนี่ นี่ นะครับผู้ใดมัก งัวทองสาวๆสดๆนะครับพี่น้องครับนี่จิ้มดำๆนี่เด้อพยายาม
ตัวนี้เป็นตาไปเลี้ยงเขา
ครับผม
ตัวนี้
ตัวใหญ่อยู่ด้วยครับพี่น้องครับ เอา นี่ส้นหน้าส้นตาครับผม ขีบเล็บแข้งขากะนี่นะครับสั่นอยู่เด้อเบิ่งอยู่ใกล้ๆนี่ครับเอาสวยๆสดๆเลยตัวนี้นะครับเนาะ มาเลือกมาชมเอาครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อ ตัวต่อไปครับผม
โอ้นี่ พูน
เดี๋ยวสิพาย้อนขึ้นไป ฟังทางนี้นะครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวตัวสุดท้ายครับ
ตัวสุดท้ายบ่
ครับ
ตัวใหญ่ๆมูนี่บ่เปิดบ่
ตัวนี้มันสิออก เดือนหน้านี่ครับ
มันสิคลอดเดือนหน้าเอาผู้ใดอยากได้ก็มาเอาครับตัวนี้ท้องพอได้ครับนี่
ครับ ครับ ตัวนี้ ท้อง68
KF68 เอาอันนี้ขายบ่ครับขายมีคนอยากได้
ขายครับ
เอาของ KF68 ท้องสิออกเดือนหน้าว่าซั่น สูง150บวกเด้อครับตัวนี้งวดเท่าใหญ่ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
นี่69ครับ
69,000เด้อครับตัวนี้พี่น้องครับเอา69,000ตัวอย่างใหญ่เด้อตัวนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่ง ทางท้ายกันนะครับเนาะนี่ งวดจะออกแล้วจะคลอดแล้ว
เงินน้ำ
นุ่มสีหัวอยู่นะครับเนาะ
มันใหญ่
นี่นะครับพี่น้องครับเอาก็จะได้แบบนี้ตัวนี้มาเอาเลย69,000ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง เบื้องด้านข้างด้านนี้ น่าจะ150ได้ตัวนี้เป็นลูกที่ใดครับ
ลูกที่ อาจจะลูกที่3ที่ 4ครับ
น่าจะลูกที่3ด้วยครับพี่น้องครับ
คิดว่า
นี่ เอานี่แหละเบิ่งเอากินยาดีตัวไหนครับพี่น้องครับนี่เอามาลามไปกลางทุ่งนาเลย นี่เอา นี่มาเลือกมาชมเอาพี่น้องมักตัวใดเนาะอยู่
ครับ ขายถูกๆครับ
ที่ ขายถูกๆก็ท่านพี่น้องแล้วก็น่าจะขายทุกตัวนะครับพี่น้องมันมีหลายก็นี่อยู่เรื่องงัวอยู่อีกคอกนึงก็หลายอยู่ครับก็มาเลือกมาเบิ่งเอานะครับเนาะกันราคาก็สิประมาณนี้เป็นบ่น้องแบน
เพราะว่า ครับเพราะว่า ครับ ครับผม
นี่นะครับเด้อ
เพราะว่า จำเป็นใช้เงินครับ
เป็นใช้เงินมาสั่นพี่น้องครับ นี่นะครับผมงัวจาก คอกนี้เพิ่นเลี้ยงไว้ตั้งโดนแล้วนี่ครับพี่น้องครับออกแม่แพ้ลูกก็ค่อยๆแบ่งขายไปน้ำโดนๆเถื่อจังแบ่งนะครับเนาะเอา ก็จะพาไปดูฝั่งนี้อีกตัวนี้เป็นบ่ครับ
งัวสาวครับ
ตัวนี้งัวสาวตัวนี้หัวโล้นทรงดีเลยเด้อครับเด้อ
ครับ ผสมแล้ว
ตัวนี้ผสมใส่พอได้ครับ
แต่ว่าท่านได้พัน
โอ้ผสมแล้วท่านได้ผ่านรอบเด้อครับเด้อ
แต่ว่ามันบ่ติดหรอกครับมันขึ้นแต่ว่าท่านได้ผสมอีก
โอ้ผสมแล้วแต่มันขึ้นอีก
ครับ
แล้วก็รอผสมใหม่อีกนะครับเป็นงัวสาวอยู่เด้อพี่น้องครับ
ครับ ครับผสมไปเสร็จ
ตัวนี้ไอ้มันเป็นลูกพ่อใดหูจักบ่ครับ
ตัวนี้
แม่น
ผมบ่รู้จักครับ
อันนี้บ่รู้เด้อครับพี่น้องครับ
ใบมันผม
ตอนเฮาผสมนี่เฮาใส่พ่อใดที่ว่ามันขึ้นอีก
KF31
KF31 นะครับตัวนี้ส้นสูงกับ145บวกเด้อครับพี่น้องเด้อขีมดำดีเป็นงัวสาวอยู่
ครับ
ตัวนี้ไอ้ว่าไว้เท่าใดครับ
ตัวนี้ 60ครับ
60,000นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมตี
เอาไปกินหญ้าอ้วนๆมันงามคักคือ
เอา
งัว
ขันน้ำเลี้ยงมันถึงดีๆกับที่วนงานพี่น้องตัวนี้หัวโล้นให้แล้วจิ้มดำ
ทรง เอามา ลูกขอทองไงงาม
ครับผมนี่ เอาสิเบื้องขานี่เอาเดียวเสียกของขา เท่าไรก็เฮ้ยเมื่อกี้ไหม
60,000ครับ
60,000ถ้วนนะครับพี่น้อง
ต่อรองได้
ต่อรองได้นี่ส่วนหน้าคลิปผมให้เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อ นี่แหละเบื้องเลี่ยมนี่ครับพี่น้องวันนี้ดูช้าๆเบื้องจีบเล็บไปน้ำนะครับเนาะ
สูงใหญ่ดี
สูงใหญ่อยู่ด้วยครับพี่น้องตัวนี้
มันขาดน้ำเลี้ยงเล็กน้อย
ครับผม เดี๋ยวจะพาเบื้องทางไทยนะครับจิ้มดำบดดีครับพวดพี่น้อง นี่ นมบ่มีติ่งนะครับเด้อผมเหลียวเบื้อง
ครับผมมีครับ
จิ้มกับดำดีเลยตัวใหญ่เลยครับตัวนี้พี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูฝั่งนี้อีกนะครับเนาะ มีตัวใดเปิดอีกป่ะครับ
มีแค่นี้แหละครับ
มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเบื้องตัวนี้ชัดๆพี่น้องครับมันงามอยู่แต่ว่ามันเห็นท่านได้ชัดเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะครับเด้อ เดี๋ยวครับไปเสียกผูกยาวมันเลยยางไก่นะครับเนาะ นี่นะครับเด้อพาเบื้องด้านข้างด้านนี้ นี่พี่น้องเบื้องเอามุมนี้เลยตัวนี้สวยเลยนะครับเด้อพี่น้องนี่ สวยๆเลยนะครับเนาะนี่ อยากได้มาเอาเลยตัวนี้ไม่มีตำหนินะครับเด้อ
ครับผม
มื้อนี้ก็มีให้แค่นี้นะครับน้องแบนเนาะ
ครับ
นี่แหละครับผู้ใดอยากจะได้งัวลูกคอกนะครับกลางทุ่งนามาเอาเลยพิกัดอีกเทือนะครับผมก็สิย้ำตลอดว่ามีคนถามมาเรื่อยๆนะครับเนาะบ้านกุดแค้นตำบลหนองโนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ มักตัวใดชอบตัวใดก็โทรตามเบอร์อยู่หน้าจอตรงนี้ครับผม
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับน้องแบนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง